สองภาคหนักแน่ เหนืออีสานด่านหน้า หย่อมแอลทวีกำลังแรง สวัสดีครับ ก็กลับมาพบกันอีกครั้งกับพยากรณ์อากาศกับแอดมิน รุตสิทธิคนจน คนนี้คนเดิมครับ ในขณะที่ร่องมรสุมกำลังปานกลางได้พาดผ่านอยู่บริเวณทางภาคเหนือตอนบนของทางประเทศไทย และประเทศลาวตอนบน เข้าสู่ความกดอากาศต่ำบริเวณชายฝั่งของทางประเทศเวียดนามตอนบน และอ่าวตังเกีย ประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่มีกำลังค่อนข้างแรง ปกคลุมทะเลอันดามัน ประเทศไทย และอ่าวไทย ลักษณะเช่นนี้ทำให้ประเทศไทยยังคงมีฝนตกอย่างต่อเนื่อง และฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งในภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง ภาคตะวันออกและภาคใต้ สำหรับคลื่นลมบริเวณทางทะเลอันดามันตอนบน อ่าวไทยตอนบนมีกำลังค่อนข้างแรง โดยมีคลื่นสูง 2-3 เมตร บริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 3 เมตร ส่วนบริเวณทางทะเลอันดามันตอนล่าง มีคลื่นสูงอยู่ประมาณ 2 เมตร บริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร จากนั้นตั้งแต่ช่วงวันที่ 4 ถึงวันที่ 8 สิงหาคม 2566 เป็นต้นไป แนวของร่องมรสุมจะเลื่อนขึ้นไปพาดผ่านทางบริเวณประเทศเมียนมาตอนบน และทางประเทศลาวตอนบนเข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณชายฝั่งของทางประเทศเวียดนามตอนบน จีนตอนล่าง ประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่มีกำลังค่อนข้างแรง ปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยและอ่าวไทยด้วยกำลังอ่อน ลักษณะอากาศเช่นนี้จะทำให้ในประเทศไทยปริมาณของฝนจะลดลง แต่ยังคงมีฝนตกหนักเกิดขึ้นได้ในบางแห่ง ในภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือทางตอนบน ภาคตะวันออกและทางภาคใต้ฝั่งตะวันตก ส่วนคลื่นลมบริเวณทางทะเลอันดามันและอ่าวไทยกำลังปานกลาง โดยทะเลอันดามันตอนบนและอ่าวไทยตอนบน จะมีคลื่นสูงประมาณ 2 เมตร บริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ส่วนทะเลอันดามันตอนล่าง อ่าวไทยตอนล่างทะเลคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ลักษณะอากาศในอีก 24 ชั่วโมงข้างหน้า เราจะเริ่มต้นตั้งแต่ช่วงเย็นของวันพฤหัสบดีที่ 3 สิงหาคม จนถึงช่วงเย็นของวันพรุ่งนี้ ซึ่งเป็นวันศุกร์ที่ 4 สิงหาคม ท่านผู้ชมจะสังเกตเห็นได้ว่า ลักษณะสภาพอากาศในอีก 24 ชั่วโมงข้างหน้า ในประเทศไทยยังคงมีฝนตกได้อย่างต่อเนื่อง และฝนตกหนักบางแห่งบริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และทางภาคใต้ฝั่งตะวันตก โดยจะมีฝนตกหนักบางแห่งที่ทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ขอให้ประชาชนบริเวณดังกล่าว ให้ระวังอันตรายจากปริมาณของฝนตกหนักถึงหนักมาก และฝนตกสะสม ซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลัน น้ำป่าไหลหลาก โดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขา ใกล้กับทางน้ำไหลผ่าน และพื้นที่ลุ่มไว้ด้วย ทั้งนี้จากมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่มีกำลังค่อนข้างแรง ปกคลุมทะเลอันดามัน ประเทศไทย อ่าวไทย ในขณะที่ล่องมรสุมพาดผ่านอยู่ทางประเทศเมียนมา และทางประเทศลาวตอนบน เข้าสู่ความกดอากาศต่ำบริเวณชายฝั่งของทางประเทศเวียดนามตอนบน และอ่าวตังเกีย โดยมีแนวโน้มที่จะทวีกำลังแรงขึ้นอีกสำหรับคลื่นลมบริเวณทางทะเลอันดามันตอนบน และอ่าวไทยตอนบนที่มีกำลังค่อนข้างแรง ทะเลมีคลื่นสูง 2-3 เมตร บริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 3 เมตร ส่วนทะเลอันดามันตอนล่าง และอ่าวไทยตอนล่างทะเลคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ขอให้ชาวเรือบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทย เดินเรือด้วยความระมัดระวัง และหลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองสำหรับเรือเล็กบริเวณทางทะเลอันดามันตอนบน และทางอ่าวไทยตอนบนควรงดออกจากฝั่งในช่วงระยะนี้ จากปัจจัยควบคุมลักษณะสภาพอากาศดังกล่าวส่งอิทธิพลกับลักษณะสภาพอากาศในอีก 24 ชั่วโมงข้างหน้าในแต่ละภาคมีดังต่อไปนี้ ภาคเหนือจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 70 ของพื้นที่ ฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย พะเยา แพร่ น่าน อุตรดิตถ์ จังหวัดตาก พิษณุโลก และทางเพชรบูรณ์ ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ฝนฟ้าคะนองร้อยละ 70 ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง บริเวณจังหวัดหนองคาย บึงกาฬ ทางอุดรธานี สกลนคร นครพนม กาฬสินธุ์ มุกดาหาร ยโสธร อำนาจเจริญ ศรีสะเกษ และทางอุบลราชธานี ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 10-25 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลาง ฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40 ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดกาญจนบุรี ราชบุรี นครปฐม สมุทรสงคราม และสมุทรสาคร ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 10-25 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 70 ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ระยอง จันทบุรี และจังหวัดตราด ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 20-40 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูง 2-3 เมตร บริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 3 เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันออกจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40 ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช ปัตตานี และนราธิวาส ตั้งแต่จังหวัดสุราษฎร์ธานีขึ้นมา ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 20-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูงประมาณ 2 เมตร บริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ตั้งแต่จังหวัดนครศรีธรรมราชลงไป ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูง 1-2 เมตร ห่างฝั่งคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตก ฝนฟ้าคะนองร้อยละ 60 ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง บริเวณจังหวัดระนอง พังงา และสตูล ตั้งแต่จังหวัดภูเก็ตขึ้นมา ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 20-40 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูง 2-3 เมตร บริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 3 เมตร ตั้งแต่จังหวัดกระบี่ลงไป ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร กรุงเทพและปริมณฑล ฝนฟ้าคะนองร้อยละ 60 ของพื้นที่ ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 10-25 กิโลเมตรต่อชั่วโมง จากนั้นแอดมินจะพาท่านผู้ชมมาอัปเดตสภาพอากาศตามแบบจำลองของ ECMWF ในช่วงเย็นของวันศุกร์ที่ 4 สิงหาคม ท่านผู้ชมจะสังเกตเห็นนะว่า ทางบริเวณเวียดนามตอนบน จีนตอนล่าง และอ่าวตังเกีย มีหย่อมความกดอากาศต่ำหนึ่งลูกได้ก่อตัว และมีแนวโน้มที่จะทวีกำลังแรงขึ้น ในขณะที่มรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังปานกลาง มีแนวโน้มที่จะอ่อนกำลังลงเล็กน้อย เหลือเพียงแค่มีกำลังแรงระดับปานกลาง พัดปกคลุมทะเลอันดามัน ประเทศไทยและอ่าวไทย ลักษณะเช่นนี้จะทำให้ปริมาณฝนลดลงทางบริเวณภาคกลาง ภาคตะวันออกและทางภาคใต้ แต่ยังคงมีฝนตกหนักเกิดขึ้นได้ในบางแห่ง ในขณะที่ทางภาคเหนือ ทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน ยังคงมีแนวของร่องมรสุมที่พาดผ่านอยู่ทางตอนบนของทางประเทศไทย ประกอบกับหย่อมความกดอากาศต่ำที่ปกคลุมบริเวณเวียดนามทางตอนบน และอ่าวตังเกีย จึงส่งผลทำให้ยังคงมีฝนตกและฝนตกหนักถึงหนักมากกระจายตัวได้ในบางแห่ง จากนั้นแอดมินจะพาท่านผู้ชมมาดูเรื่องของกระแสลมบนชั้นกลางสูงจากพื้นดิน 5,500 เมตร แล้วแอดมินจะเล่นโมเดลต่อไป ในช่วงตั้งแต่วันเสาร์ที่ 5 สิงหาคม จนถึงช่วงวันพุธที่ 9 สิงหาคม ท่านผู้ชมจะสังเกตเห็นได้ว่า ช่วงตั้งแต่วันที่ 5 ถึงวันที่ 9 สิงหาคม ปริมาณของฝนจะเพิ่มขึ้นในประเทศไทยทางตอนบน เนื่องจากหย่อมความกดอากาศต่ำที่ปกคลุมบริเวณทางเวียดนามตอนบน และอ่าวตังเกียมีแนวโน้มที่จะทวีกำลังแรงขึ้น และจะเคลื่อนตัวอย่างช้าๆ พาดผ่านทางบริเวณเวียดนามทางตอนบนต่อไป ในขณะที่ช่วงวันพฤหัสบดีที่ 10 สิงหาคม ก็จะอ่อนกำลังลงและจะสลายตัว จากปัจจัยควบคุมลักษณะสภาพอากาศดังกล่าว ในขณะที่มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามัน ประเทศไทยและอ่าวไทย มีกำลังปานกลาง เหนี่ยวนำปริมาณความชื้นเข้าพัดปกคลุมในประเทศไทยอย่างต่อเนื่อง ส่งผลทำให้จะมีฝนตกลักษณะกระจายตัวได้ทั่วไทย อันหนึ่ง พายุไต้ฝุ่นขนุน บริเวณทางด้านตะวันออกเฉียงเหนือของทางประเทศไต้หวัน คาดว่าจะเคลื่อนไปทางประเทศญี่ปุ่นต่อไป ในช่วงของวันที่ 5 ถึงวันที่ 7 สิงหาคม 2566 ฉะนั้นผู้ที่จะมีแผนการเดินทางที่จะไปบริเวณดังกล่าว โปรดตรวจสอบสภาพอากาศก่อนออกเดินทางในระยะนี้ไว้ด้วย ประกาศด่วนฉบับล่าสุดจากกรมอุตุนิยมวิทยา เรื่องของฝนตกและฝนตกหนักถึงหนักมากในประเทศไทย และคลื่นลมค่อนข้างแรงในทะเลอันดามันและอ่าวไทยตอนบน มีผลกระทบจนถึงวันที่ 3 สิงหาคม 2566 ร่องมรสุมได้พาดผ่านทางตอนบนของทางภาคเหนือ และประเทศลาวตอนบนเข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณชายฝั่งของทางประเทศเวียดนามตอนบนและอ่าวตังเกีย ประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังค่อนข้างแรง ปกคลุมทะเลอันดามัน ประเทศไทยและอ่าวไทย ลักษณะเช่นนี้ทำให้ประเทศไทยยังคงมีฝนตกได้อย่างต่อเนื่อง และมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง บริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง ภาคตะวันออกและภาคใต้ ขอให้ประชาชนบริเวณดังกล่าวให้ระวังอันตราย จากปริมาณของฝนตกหนักและฝนตกหนักถึงหนักมาก และฝนที่ตกสะสม ซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลาก โดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขาใกล้กับทางน้ำไหลผ่านและพื้นที่ลุ่ม รวมทั้งให้เพิ่มความระมัดระวังในการสัญจรผ่านบริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนอง จังหวัดที่คาดว่าจะได้รับผลกระทบ จากปริมาณของฝนตกและฝนตกหนักถึงหนักมาก ในช่วงวันนี้ 3 สิงหาคม 2566 ภาคเหนือจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย พะเยา แพร่ น่าน อุตรดิตถ์ ตาก พิษณุโลก และทางเพชรบูรณ์ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จังหวัดหนองคาย บึงกาฬ อุดรธานี สกลนคร นครพนม กาฬสินธุ์ มุกดาหาร ยโสธร อำนาจเจริญ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี ภาคกลางจังหวัดกาญจนบุรี ภาคตะวันออกจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ระยอง จันทบุรี และจังหวัดตราด ภาคใต้จังหวัดระนอง พังงา และภูเก็ต สำหรับคลื่นลมบริเวณทางทะเลอันดามันตอนบน และอ่าวไทยตอนบน มีกำลังค่อนข้างแรง โดยมีคลื่นสูง 2-3 เมตร บริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 3 เมตร ส่วนทะเลอันดามันตอนล่าง อ่าวไทยตอนล่าง ทะเลมีคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ขอให้ชาวเรือบริเวณดังกล่าวเดินเรือด้วยความระมัดระวัง และหลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนอง สำหรับเรือเล็กบริเวณทางทะเลอันดามันตอนบน และอ่าวไทยตอนบนควรงดออกจากฝั่งจนถึงวันที่ 3 สิงหาคม 2566 จึงขอให้ประชาชนติดตามข้อมูลข่าวสารจากกรมอุตุนิยมวิทยาอย่างต่อเนื่อง หากท่านใดฟังคลิปนี้แล้วเห็นว่ามีประโยชน์อย่าลืมฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดสั่นกระดิ่ง แล้วกดเลือกทั้งหมด สำหรับการรายงานสภาพอากาศในคลิปนี้กับแอดมิน รุตสิทธิคนจนคนนี้คนเดิมก็มีเพียงเท่านี้ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้กับสวัสดีครับ